ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ Texas Chainsaw 3D สิงหาต้องสับ เรื่องราวทั้งหมดในภาคนี้เริ่มต้นณวันที่ 19 สิงหาคม ปีค.ศ. 1974 โดยหนังจะเล่าย้อนกลับไปใน The Texas Chainsaw ภาคแรก เราจะมาอยู่กับเหตุการณ์หลังจากที่เจสฆาตกรมือเลื่อยกับครอบครัวซอเยอร์ พวกมันที่ได้นำวัยรุ่นทั้ง 5 คนเข้ามาทรมานในบ้าน ทุกคนในครอบครัวสนุกสนานกับการกินเนื้อของหนุ่มสาว แถมการค่อยๆทรมานพวกมันทีละนิดก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆทว่าท่ามกลางความตายที่อยู่ตรงหน้า ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งวิ่งทะลุหน้าต่างหนีออกไปจากบ้านได้สำเร็จ ไอ้เจ้าเจดฆาตกรมือเลื่อยก็พยายามวิ่งไล่หลังไปติดๆแต่สุดท้ายหญิงสาวคนดังกล่าวก็หนีรอดไปได้ และนั่นเองจึงทำให้ไม่นานหลังจากนั้นในอำเภอฮูเปอร์จึงนำกำลังมาปิดล้อมครอบครัวอำมหิตตระกูลนี้ โดยทีแรกครอบครัวโซเยอร์ก็ตั้งใจว่าจะสู้จนตัวตาย แต่สุดท้ายพวกเขาก็ยอมจำนนดีกว่า ถึงฆ่านายอำเภอได้เรื่องมันก็ยังไม่จบอยู่ดี เพราะตอนนี้นายอำเภอต้องการแค่ตัวเจสหลานชายสมองเสื่อมของพวกเขาคนเดียวเท่านั้นทว่าสิ่งที่เหนือความคาดหมายก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆดันมีพวกนักเลงที่นำโดยฮาร์ดแมน เขาเกณฑ์ชายฉกรรจ์อีกหลายคนพร้อมอาวุธปืนบุกเข้ามาที่บ้านนายอำเภอฮูเปอร์พอเห็นก็บอกให้ฮาร์ดแมนถอยไปเดี๋ยวนี้ ฉันเจรจากับพวกซอเยอร์ให้ยอมส่งตัวเจสมาแล้ว แต่ฮาร์ดแมนเขาก็ไม่สน เพราะสิ่งที่ไอตระกูลบ้าที่ทำลงไปมันไม่อาจให้อภัยได้ จากนั้นฮาร์ดแมนก็เปิดฉากขว้างระเบิดขวดยัดเข้าไปในบ้าน ตามด้วยสาดกระสุนปืนจากปากกระบอกปืนทุกกระบอกยิงอัดใส่ทุกคนในตระกูล เรียกได้ว่านี่มันคือการฆ่าล้างโคตรชัดๆ หลายชั่วโมงต่อมาหลังจากเพลิงสงบลง เราจะมาอยู่กับตาลุงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเกรฟ ลุงเกรฟก็ได้ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเวนนา สภาพเธอตอนนี้โดนไฟลวกไปเยอะมาก แล้วที่สำคัญเวนนาก็กำลังอุ้มเด็กทารกอยู่ในอ้อมกอด ไอ้เกรฟก็บอกเวนนาให้ส่งเด็กนั่นมาซะ เดี๋ยวเขาจะเลี้ยงดูให้เอง ส่วนแกนาเอาลูกตีนไปกินเป็นของตอบแทนก็แล้วกัน แล้วจากเหตุการณ์นั้นเอง พวกชายฉกรรจ์กลุ่มดังกล่าวก็ได้ลงข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ ในฐานะผู้ผดุงความยุติธรรมในเมืองเท็กซัส 38 ปีต่อมาเราจะมาอยู่กับเฮเธอร์วัยรุ่นสาวสวยที่กำลังนัวกับแฟนหนุ่มสุดล่ำอย่างไรอัน ซึ่งในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มกันอยู่ จู่ๆก็มีคนมาส่งพัสดุมาเคาะประตูที่หน้าบ้าน พอเอเธอร์รับของออกมาดู ปรากฏว่ามันคือจดหมายที่ถูกส่งมาจากทนายคนหนึ่ง โดยในจดหมายก็มีข้อความเขียนระบุไว้ว่า คุณยายของเฮเธอร์ที่เพิ่งเสียไปเมื่อ 3 สัปดาห์ก่อน ท่านได้ทิ้งมรดกมหาศาลไว้ให้กับเธอ เอเธอร์พอรู้ดังนั้นก็ไม่รอช้า เธอรีบนำจดหมายฉบับนี้ตรงไปหาพ่อกับแม่ เพราะพ่อกับแม่ไม่เคยบอกเอเธอร์เลยว่า เรามีญาติอยู่ที่นิวเท็กซัสด้วย เกรฟผู้เป็นพ่อเมื่อเห็นจดหมายฉบับนี้ เขาเลยยอมรับความจริงไปว่า แกน่ะไม่ใช่ลูกจริงๆของฉัน เรารับแกมาจากไอ้ครอบครัววิปริตนั่น คืนนั้นถ้าเราไม่เอามายังไงแกก็ตาย เอเธอร์พอรู้ความจริงเธอก็โมโหมากๆ ก็ได้ ในเมื่อเป็นแบบนี้ หนูจะไปดูด้วยตาตัวเองแล้วกันว่าจริงๆแล้วหนูเป็นใครกันแน่ ฉากต่อมาเอเธอร์ที่กำลังเก็บของเพื่อเตรียมตัวไปยังนิวเท็กซัสไรอันแฟนของเอเธอร์ก็ได้เข้ามาเซอร์ไพรส์เธอกับเพื่อนอีก2คนพอพวกเขาทั้ง3คนจะไปเท็กซัสด้วยใครกันจะปล่อยให้แฟนสาวสุดสวยไปผจญภัยที่บ้านนอกแบบนั้นคนเดียวหลายชั่วโมงต่อมาหลังจากออกเดินทางทั้ง4คนก็ได้มาเจอกับแดริวไอ้หนุ่มรูปงามที่บังเอิญมายืนตากฝนอยู่ในปั๊มน้ำมันที่ซวยคือไอ้เจ้าเคนนี่เพื่อนของไรอันมันก็ดันถอยรถไปชนใส่แดริวจนล้มแดริวจึงใช้เรื่องนี้ขอร้องให้เขาติดรถไปด้วยได้ไหมพอดีฉันเพิ่งโดนแฟนทิ้งลงกลางทางเลยไม่มีรถไปต่อทั้ง4คนพอได้ฟังก็ยอมให้แดริวขึ้นมาเพราะยังไงพวกเขาก็ต้องไปเท็กซัสอยู่แล้วหลายชั่วโมงต่อมาพอถึงช่วงเช้านิกกี้เพื่อนสาวของเอเธอร์ก็ปลุกให้ทุกคนตื่นเพราะตอนนี้เราอยู่ในนิวเท็กซัสกันแล้วเพื่อนๆจากนั้นทั้ง5คนก็ขับรถมาถึงยังประตูเหล็กขนาดใหญ่โดยมันก็คือตำแหน่งที่ในจดหมายของเอเธอร์ได้บอกทางมาดูท่างานนี้เอเธอร์คงเป็นลูกเศรษฐีแน่ๆเพราะขนาดรั้วบ้านยังใหญ่โตซักขนาดนี้ทันใดนั้นก็มีรถคันหนึ่งขับตามเข้ามาปรากฏว่าชายคนนี้ก็คือทนายที่ส่งจดหมายให้กับเอเธอร์เขายินดีมากที่ได้ทำหน้าที่ทนายอย่างสมบูรณ์คุณยายเวอร์น่าท่านอยู่คนเดียวมาหลายปีโดยสิ่งสุดท้ายที่ท่านทิ้งไว้ให้คุณก็คือจดหมายฉบับนี้อย่าลืมเปิดอ่านจดหมายเล่มนี้ด้วยล่ะส่วนนี้ก็กุญแจบ้านมันเปิดได้ทุกอย่างในบ้านหลังนี้แต่ก่อนจากกันเอเธอร์ก็ถามทนายไปว่าคุณเจอฉันได้ยังไงทนายฟรานเวิร์ดก็บอกคุณน่ะไม่เคยหายไปไหนเลยนะจะตามสืบคนมันไม่ยากหรอกสมัยนี้ ฉากต่อมาตัดมายังคฤหาสน์ของคุณนายเวอร์นาทั้ง5คนพอเข้ามาในบ้านก็ตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่เห็นมากๆดูเหมือนงานนี้เอเธอร์ได้เป็นหนูตกถังข้าวสารแน่ๆจากนั้นพวกเพื่อนๆทุกคนก็พากันไปเล่นพูลของคุณยายส่วนเอเธอร์ก็ออกไปดูป้ายสุสานของตระกูลที่มันมีเยอะมากๆจนน่าแปลกใจแถมหลายๆป้ายก็มีวันตายวันเดียวก็คือวันที่19สิงหาคมแต่เอเธอร์ก็ไม่ได้เอะใจอะไรในจุดนี้โดยในฉากนี้ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนสังเกตที่ป้ายหลุมศพของคุณนายเวอร์นาเพราะเผื่อใครบางคนสงสัยเราจะเห็นว่าปีที่คุณยายตายคือปี 2012 แสดงว่าเวลามันผ่านไปตั้ง 38 ปีจากเหตุฆาตกรรมหมู่ในตอนต้นเรื่องแต่เอเธอร์ที่นำแสดงโดยอเล็กซานดาเธอก็มีอายุเพียงแค่ 25 ปีเท่านั้นกลับมาที่หนังหลังจากทุกคนสำรวจดูรอบๆตัวบ้านแล้วเสร็จเอเธอร์ก็ชวนเพื่อนๆให้เข้าไปซื้อเครื่องดื่มกับอาหารกินกันดีกว่าแต่แดริวก็บอกให้ทุกคนไปกันเลยเดี๋ยวเขาจะขนกระเป๋าของเพื่อนๆขึ้นไปเก็บไว้ให้เองเอเธอร์พอเห็นท่าทีของแดริวเธอก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแต่คงไม่มีอะไรหรอกมั้งเอเธอร์คิดในใจ ฉากต่อมาตัดมายังในเมืองในระหว่างที่เอเธอร์กำลังซื้อของอย่างสบายใจก็ได้มีนายตำรวจคนหนึ่งที่ชื่อว่าคาเข้ามาจีบเธอแล้วคาก็ถามว่าเอเธอร์มาจากที่ไหนเอเธอร์ก็บอกว่าเธออยู่ที่บ้านของซอเยอร์คาพอได้ยินก็ตกใจนิดๆเพราะเขาไม่คิดว่าที่นั่นจะมีคนอยู่จากนั้นนายกเทศมนตรีนามว่าฮาร์ตแมนก็เข้ามาจีบเอเธอร์ต่ออีกทีซึ่งหากใครยังจำกันได้ไอ้หมอนี่ก็คือคนที่ยิงถล่มบ้านซอเยอร์เมื่อ38 ปีก่อนนั่นเองกลับมาที่หนังเอเธอร์พอโดนไอ้แกนี้พูดลวนลามใส่เธอก็ขอถอยดีกว่า นายกเทศมนตรีเมืองนี้มันวัดจากความหื่นกันหรือยังไง ขณะเดียวกันด้านแดริลที่อยู่บ้านคนเดียว มันก็เริ่มกวาดทรัพย์สินมีค่าในบ้านใส่กระเป๋า อะไรมันจะโชคดีขนาดนี้ เหยื่อเป็นวัยรุ่นแถมยังมีสมบัติมากมายโคตรๆแต่ในระหว่างที่แดริลกำลังเก็บของในครัว มันก็ได้เหลือบไปเห็นประตูที่ถูกซ่อนไว้ในผนัง แล้วด้วยความอยากรู้อยากเห็นของมัน แดริลจึงเดินเข้าไปดู ใจมันก็คิดแล้วว่านี่มันต้องเป็นห้องเก็บสมบัติแน่ๆ โดยเจ้าแดริลก็ใช้กุญแจของเอเธอร์เปิดเข้าไปเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ไปถึงยังห้องใต้ดิน แดริลเดินลงต่อไปจนเจอกับประตูเหล็กขนาดใหญ่ที่อยู่มุมห้อง ไอ้บ้านี่จึงพยายามใช้ทุกวิธีทางเพื่อพังประตูเหล็กบานนี้ แต่ทันใดนั้นในระหว่างที่มันกำลังเลือกไขควงเพื่อไปงัดประตู แดริลก็โดนใครบางคนทุบหัวจากด้านหลัง เป็นอันว่าไอ้โลภมากนี่มันก็ได้ตายไปเป็นศพแรกไม่นานนักเฮเธอร์กับเพื่อนๆก็กลับมาเห็นสภาพบ้านของตัวเอง ที่โดนแดริลกวาดเอาเครื่องประดับไปจนเกือบหมด เคนนี่ก็บอกไม่เห็นต้องเครียดไปเลย มันก็แค่ถ้วยจานไม่กี่ใบเอง ยังไงมันก็ไม่เคยเป็นของเธอตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เอาเป็นว่าเรามาเริ่มงานกันเลยดีกว่าไหม จากนั้นทั้ง 4 คนก็แยกกันไปทำอะไรตามใจของตัวเอง โดยไรอันก็แยกมาเล่นพูลส่วนเฮเธอร์ก็ขึ้นไปดูรูปของครอบครัวบนชั้น 2 ด้านนิกกี้ก็ยืนดูไรอันด้วยความเซียน และสุดท้ายก็เคนนี่ที่กำลังย่างเนื้ออยู่ในครัว โดยคนซวยก่อนเป็นรายแรกก็คือเคนนี่ เขาที่กำลังย่างเนื้ออยู่ก็หันไปเจอประตูลับที่แดริลเข้าไปก่อนหน้า ไอ้เจ้าเคนนี่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นมันก็ลงไปดู พอถึงห้องใต้ดินเคนนี่ก็เจอกับกระเป๋าของแดริล แล้วพอมองไปรอบๆห้อง เคนนี่ถึงกับติด stun ไอ้ตัวที่อยู่ตรงหน้านี่มันตัวบ้าอะไรกัน พอตั้งใจมองดีๆก็ชิบหายละ เคนนี่รีบวิ่ง4 คูณ 100กลับขึ้นไปด้านบน โดยที่ตัวเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังวิ่งหนีอะไร แต่ไปได้แค่ไม่ถึงครึ่งทางเคนนี่ก็โดนตะขอเกี่ยวลากดึงกลับลงมา ขณะเดียวกันด้านนิกกี้ เธอก็ใช้อุบายเรียกให้ไลอันเข้ามาที่โรงนา พอไลอันเข้ามาเจอขวดเหล้า นิกกี้ก็เริ่มปลดเปลื้องเสื้อผ้าออกทีละชิ้น กลายเป็นว่าไอ้สองคนนี้มันกำลังแอบกินกันอยู่นั่นเอง ฉากต่อมาตัดมายังเฮเธอร์ เธอที่ขึ้นไปห้องคุณยายก็ได้เจอกับศพของยายนอนแห้งตายอยู่ข้างเตียง เฮเธอร์พอเห็นด้วยความตกใจก็รีบวิ่งลงมาเรียกหาเพื่อนๆ แต่พอลงมาด้านล่างมันดันไม่มีใครอยู่เลยสักคน ทันใดนั้นเฮเธอร์ก็ได้ยินเสียงดังมาจากในครัว แต่พอเธอเข้าไปดูแทนที่มันจะเป็นเคนนี่ มันกลับเป็นชายร่างยักษ์สูง 6 ฟุตกำลังใช้กรรไกรหั่นนิ้วคนอย่างสบายใจ เฮเธอร์แทบช็อกกับสิ่งที่เห็น สมองเธอออกคำสั่งให้วิ่งทันทีโดยไม่ต้องคิด แต่การเคลื่อนไหวของเจสก็ไวกว่ามา มันดึงเธอกลับมาจนหัวฟาดใส่ขาโต๊ะดังตึง แล้วภาพทุกอย่างก็มืดลง ฉากต่อมาตัดมายังห้องใต้ดิน เฮเธอร์ที่ลืมตาตื่นขึ้นมาก็เห็นไอตัวประหลาดร่างยักษ์ตรงหน้า มันกำลังใช้เลื่อยหั่นร่างกายของเคนนี่ออกเป็นชิ้นๆ เฮเธอร์จึงใช้จังหวะนี้วิ่งหนีออกไปจากห้อง เธอวิ่งล้มลุกคลุกคลานเข้าไปในสุสาน พอเจอโลงศพที่เปิดอยู่เฮเธอร์ก็เข้าไปหลบด้านใน แต่เจสเองก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้น มันกดเลื่อยยนต์กระแทกใส่ฝาโลงหวังฆ่าเฮเธอร์ให้ได้ ส่วนเฮเธอร์ที่นอนอยู่ในโลงก็ทำได้เพียงแค่กรีดร้องออกมาอย่างดัง เพื่อเรียกให้คนที่เหลือตามมาช่วย ทันใดนั้นไลอันกับนิกกี้ที่เพิ่งจัดกันเสร็จทั้งคู่ก็พากันวิ่งออกมาดูเพราะได้ยินเสียงเลื่อย นิกกี้พอเห็นชายคนดังกล่าวจึงตะโกนถามไปว่าแกเป็นใคร แต่แทนที่มันจะตะโกนกลับมา ไอ้เจ้าเจสดันถือเลื่อยวิ่งเข้ามาใส่ทั้งคู่ ไรอันพอเห็นก็รีบวิ่งเข้าไปหลบในโรงนาแล้วใช้ไม้ล็อกประตูเอาไว้ แต่เจสก็ใช้เลื่อยพยายามตัดประตูไม้เพื่อตามเข้ามา ท่ามกลางความกดดันนิกกี้กับไรอันก็พยายามตั้งสติ จนทั้งสองคนไปเจอปืนยาวที่วางอยู่บนรถไถ นิกกี้จึงขึ้นลำแล้วยิงอัดไปหนึ่งนัดทันใดนั้นก็มีเสียงรถยนต์พุ่งตรงเข้ามา ไรอันจึงหันไปบอกให้นิกกี้หลบเร็ว ไอ้บ้านั้นมันตั้งใจขับรถพุ่งเข้ามาแน่ๆ แต่พอรถจอดนิ่งปรากฏว่าคนที่ขับเข้ามาช่วยก็คือเฮเธอร์ ทั้งสองคนจึงรีบขึ้นมาบนรถ โดยเฮเธอร์ก็หลบให้ไรอันเป็นคนขับ ไรอันเหยียบคันเร่งสุดชีวิตหนีตายโคตรระทึกจนมาถึงที่ประตูบานใหญ่ เฮเธอร์พอเห็นประตูก็บอกให้หยุดรถก่อน ประตูมันเปิดเข้าได้ด้านเดียว แต่ไรอันก็ไม่คิดจะเบรกเขาพุ่งชนใส่ประตูจนรถทั้งคันดับสนิทนิกกี้ที่อยู่ด้านหลังพอเห็นเจสกำลังวิ่งเข้ามา เธอก็กรีดร้องบอกให้ไรอันติดเครื่องเดี๋ยวนี้ ไอ้เจ้าไรอันก็พยายามหมุนกุญแจเต็มที่จนสตาร์ทได้สำเร็จ แต่พอถอยหลังกลับมาเพื่อจะเร่งเครื่องชนอีกรอบรถมันก็ดันมาดับอีก ทีนี้เจสที่ตามมาทันก็พยายามใช้เลื่อยฟันจากด้านหลังยายนิกกี้ก็ร้องไห้น้ำหูน้ำตาไหลบอกให้ไรอันไปสักที ไรอันก็สตาร์ทไปสั่นไปจนในที่สุดก็สตาร์ทติดเขาเหยียบคันเร่งพุ่งทะลุออกมาด้านนอก แล้วหักเลี้ยวซ้ายอย่างแรงจนรถนิ่งไปอีกรอบ ไอ้บ้าเจที่ถือเลื่อยมาจึงพุ่งเข้าไปฟันยางจนขาดออกจากกันทำให้พอไรอันขับไปได้แค่ไม่กี่เมตร รถมินิแวนก็พลิกคว่ำจอดสนิททันที แล้วพอทุกอย่างสงบลง เฮเธอร์ก็เห็นว่าไรอันแฟนของตัวเองคอหักตายไปแล้ว ส่วนไอ้เจ้าเจสก็พยายามใช้เลื่อยแทงมาจากด้านบน นิกกี้ที่อยู่ใกล้สุดจึงโดนปาดเข้าท้องไปหนึ่งทีแต่แผลมันก็ไม่ได้ลึกมาก เฮเธอร์พอเห็นแบบนั้นจึงปิ๊งไอเดียวิ่งออกไปจากรถ แล้วล่อให้มันตามเข้ามาในป่า ที่โชคดีคือปลายทางข้างหน้ามันคืองานเลี้ยงฉลองของเมืองพอดี เฮเธอร์ปีนรั้วเหล็กเข้าไปขอความช่วยเหลือจากทุกคน ส่วนเจสเขาก็ใช้เลื่อยฟันรั้วเหล็กตามเข้ามา เราผู้คนที่เห็นต่างพากันวิ่งแตกกระเจิง ถึงไม่รู้ว่าคืออะไรแต่เห็นคนถือเลื่อยมาแบบนี้ก็ขอวิ่งก่อนแหละ ส่วนด้านเฮเธอร์เธอก็วิ่งหนีปีนขึ้นมาบนชิงช้าสวรรค์ ไอ้เจ้าเจสที่ตามมาก็ถือเลื่อยยืนรออยู่ด้านล่าง เพราะยังไงเธอก็ต้องวนกลับลงมาอีกรอบ แต่ทันใดนั้นนายตำรวจขาก็เล็งปืนแล้วบอกให้เจสวางอาวุธลง ไอ้เจ้าเจสเลยขว้างเลื่อยเฉียดหัวขาไปนิดเดียว แล้วมันก็วิ่งหนีหายเข้าไปในป่า ส่วนด้านเฮเธอร์พอตกลงมาจากชิงช้า เธอก็นอนหายใจหอบด้วยความเหนื่อย ในใจเธอก็คิดว่านี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น ฉากต่อมาตัดมายังมาวิน นายตำรวจที่ไปถึงที่เกิดเหตุเป็นคนแรก ซึ่งพอเขาไปถึงรถร่างของไรอันกับนิกกี้ก็หายไปแล้ว นายอำเภอฮูเปอร์พอได้รับแจ้งจากมาวินเขาก็สั่งให้เฝ้ารถคันนั้นไว้ อย่าไปไหนเด็ดขาดถ้าฉันไม่ได้สั่ง จากนั้นเฮเธอร์ก็เล่าให้นายอำเภอฟังว่า คนร้ายมันสวมหนังหน้าของมนุษย์ ฉันเข้าไปในบ้านซอเยอร์ได้ไม่ถึง1วันก็โดนใครไม่รู้ไล่ฆ่าเรา ฮูเปอร์พอได้ฟังถึงกับหน้าซีดเพราะฟังดูแล้วยังไงมันก็คือเจชัดๆ ทันใดนั้นนายกเทศมนตรีฮาร์ดแมนก็เข้ามาหาฮูเปอร์ ทั้งสองคนจึงแยกไปคุยกันอีกห้อง แล้วทิ้งให้เฮเธอร์นั่งรออยู่คนเดียว ด้วยความที่อยู่ว่างๆ เฮเธอร์จึงเปิดกล่องเอกสารของนายอำเภอออกมาดู ปรากฏว่าเธอก็เจอกับหนังสือพิมพ์เมื่อ 38 ปีก่อน เฮเธอร์อ่านไปเรื่อยๆจนไปเจอกับบันทึกของฮูเปอร์ ที่เขาเขียนบอกไว้ชัดเจนว่าเมื่อ 38 ปีก่อนตระกูลซอเยอร์นั้นยอมจำนนแล้ว แต่ฮาร์ดแมนได้ใช้กำลังยิงถล่มและเผาบ้านของพวกเขา จะเรียกว่ามันคือการฆ่าล้างโคตรโดยเกินกว่าเหตุก็ได้ ที่สำคัญในรูปถ่ายบริเวณริมขวาสุดมันมีรูปของเกรฟตาลุงคนที่เลี้ยงเฮเธอร์มาตั้งแต่เด็กอยู่ด้วย ฉากต่อมาตัดกลับมาที่ด้านมาวิน เขาก็วิทยุแจ้งนายอำเภอว่าพบรอยเลือดถูกลากเข้าเป็นทางเข้าไปในบ้าน ฮูเปอร์ก็สั่งให้มาวินอยู่กับที่ก่อน แต่นายกกลับสั่งให้มาวินบุกเข้าไปเลย ไอ้เจ้าเจสมันอาจยังไม่ตาย เราต้องปิดบัญชีเมื่อ 38 ปีก่อนให้จบภายในวันนี้ให้ได้ มาวินพอได้รับความสั่งเขาก็ยินดีมากๆ จากนั้นมันก็บุกเข้าไปในบ้านแล้วโทร FaceTime กลับไปหาฮาร์สแมน มาวินตามรอยเลือดที่อยู่บนพื้นลงไปยังห้องใต้ดิน เขาค่อยๆเดินอย่างกล้ากลัวๆจนมาเจอกับศพของเพื่อนๆเฮเธอร์ มาวินเขาแทบทนอยู่ต่อไปในห้องนี้ไม่ไหว บรรยากาศกับซากศพรอบๆมันชวนให้อ้วกมากๆ แต่ทว่าก่อนจะออกไปจากห้อง มาวินก็ยินเสียงดังมาจากในตู้แช่เย็น ไอ้เจ้าฮาร์ดแมนจึงสั่งให้มาวินเปิดดูซะ ไอ้บ้ามาวินที่สั่นไปทั้งตัวก็ยอมเปิดออกดู ทันใดนั้นนิกกี้ก็เด้งขึ้นมาตะโกนขอให้ช่วย แต่เจ้ามาวินมันก็ดันตกใจ จนทำปืนลั่นเข้ากลางกระบาลนิกกี้ล้มลงไปตายในตู้แช่ มาวินพอเห็นว่าเขาเพิ่งยิงคนบริสุทธิ์ไปก็รีบวิ่งออกไปด้านบน แต่พอออกมามาวินก็โดนเจที่ดักรออยู่ก่อนแล้ว ใช้มีดกระหน่ำฟันจนพรุนทั่วไปทางล่าง จากนั้นเจมันก็ลากมาวินกลับลงมาในห้องใต้ดิน แล้วเขาก็เริ่มถลกหนังหน้ามาวินแบบสดๆ เพียงเท่านี้เจก็ได้แก้แค้นไอ้พวกที่ฆ่าครอบครัวของเขาได้แล้วหนึ่งคน ฉากต่อมาตัดไปยังนายฮาร์ดแมน พอสายโทรศัพท์ที่คุยกับมาวินมันตัดไป ฮาร์ดแมนก็ตรงเข้าไปเพื่อคุยกับเฮสเทอร์ แต่พอเข้ามาในห้อง ปรากฏว่าสาวสวยของเราก็ไม่อยู่เสียแล้ว ขณะเดียวกันด้านเฮสเทอร์ที่หนีออกมาจากโรงพัก เธอก็ได้โทรไปหาทนายของคนใหญ่ที่ชื่อฟานเวิร์ดให้มาเจอกันหน่อย พอฟานเวิร์ดรับสายเขาก็นัดให้เฮเธอร์มาพบกันที่ร้านเหล้า พอทั้งสองคนเจอกัน ฟานเวิร์ดก็ถามว่าเธอได้อ่านข้อความในซองจดหมายแล้วหรือยัง เฮเธอร์ก็ตอบว่าไม่ ฟานเวิร์ดถึงกับกุมหัว พอถ้าเธออ่านข้อความนั้นก่อนเพื่อนๆเธอคงไม่มาตายแบบนี้หรอก เอาเป็นว่าเรื่องที่เธอรู้มาจากเอกสารมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ เจสเขาเป็นคนที่โตแต่ตัว แต่สมองหยุดการเจริญเติบโตไปตั้งแต่อายุ 8 ขวบ ผมขอแนะนำให้คุณรีบหนีออกไปจากเมืองนี้เถอะไอ้พวกฮาร์ดแมนมันต้องออกไล่ล่าคุณแน่ๆ มันต้องทำเหมือนกับเมื่อ 38 ปีก่อน พูดจบไอ้บ้าฮาร์ดแมนมันก็บุกเข้ามาในร้านจริงๆ ฟานเวิร์ดจึงบอกให้เฮเธอร์หนีไปซะ ส่วนเขาก็รับตีนจากนายกแทนไปหนึ่งที พอออกมาด้านหลังลานได้เฮเธอร์ก็โดนโอลี่เพื่อนของฮาร์ดแมนขับรถชนใส่จนตีลังกา แต่เฮเธอร์ที่ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากก็ใช้มีดปาดใส่มือของโอลี่ไปหนึ่งที แล้วเธอก็วิ่งหายเข้าไปในเมือง ไม่นานนักเฮเธอร์ก็วิ่งมาเจอกับคาที่บังเอิญขับรถผ่านมาพอดี เฮเธอร์จึงบอกกับคาว่าเธอกับทนายโดนฮาร์ดแมนทำร้ายร่างกายมา คาพอเห็นสภาพของหญิงสาวก็รีบให้เธอขึ้นมาบนรถก่อน แต่ที่ซวยคือไอ้บ้าคามันก็ดันเป็นลูกของฮาร์ดแมน คากดวิทยุไปหาพ่อแล้วบอกว่าตอนนี้เขาได้ตัวหล่อนมาแล้ว เฮเธอร์ถึงกับช็อก นี่แกเองก็เป็นไอ้พวกบ้านั้นสินะ แกมันไอ้สารเลว พ่อแกมันคือฆาตกร ขณะเดียวกันด้านทนายฟรานเวิร์ดที่ออกมาจากลานเหล้าเขาก็ได้เห็นแล้วว่าคาได้ตัวเฮเธอร์ไปแล้ว ฟรานเวิร์ดจึงรีบวิ่งไปบอกนายอำเภอว่าพวกมันจับเฮเธอร์ออกไปจากลานเหล้าแล้วดูเหมือนจะขับออกไปนอกเมืองด้วยนายอำเภอฮูเปอร์รู้เลยว่าคาจะพาเธอไปที่ไหน ฉากต่อมาตัดมาที่เจสในระหว่างที่เขากำลังลากรถตำรวจเข้าไปเก็บในบ้าน เขาก็ได้ยินฮาร์ดแมนคุยกับลูกว่าให้ไปเจอกันที่โรงงานฆ่าสัตว์เจสพอรู้ดังนั้นแล้วเขาก็หยิบเลื่อยยนต์ตัวใหม่ออกมา งานนี้ไอ้เจ้าฮาร์ดแมนมันต้องโดนชำระแค้นให้ได้ ขณะเดียวกันตัดมาที่โรงงานฆ่าสัตว์ไอ้เจ้าคามันก็ได้พาตัวเฮเธอร์มาแขวนไว้ในโรงงาน จากนั้นคาก็โทรเรียกให้พ่อกับโอลี่เข้ามาปิดบัญชี ขณะเดียวกันด้านเฮเธอร์ไอ้เจ้าฆาตกรเจสมือเลื่อยมันก็มาถึงตัวเธอแล้ว เจสติดเครื่องยนต์เพื่อเตรียมฟันสาวน้อยที่อยู่ตรงหน้า แต่ทว่าก่อนจะลงดาบ เจสดันเหลือบไปเห็นรอยแผลเป็นรูปตัวเอสบนหน้าอกของเฮเธอร์ นั่นจึงทำให้เจสเลือกที่จะตัดเชือกให้เฮเธอร์แทนที่เขาจะฆ่าเธอซะ ทันใดนั้นไอ้เจ้าฮาร์ดแมนกับโอลี่ก็โผล่เข้ามาทุบเจสจากด้านหลัง ส่วนเฮเธอร์ที่หนีมาได้ก็รีบวิ่งออกไปจากโรงงาน แต่พอเฮเธอร์ได้ยินเสียงร้องของเจสเธอก็กลับเข้ามาอีกรอบ เฮเธอร์เธอสวมวิญญาณคนตระกูลซอเยอร์ แล้วใช้เหล็กแทงเข้าท้องโอลี่จนร่วง จากนั้นเธอก็โยนเลื่อยไปให้เจสหยิบขึ้นมาสู้กับฮาร์ดแมน ไอ้เจ้าฮาร์ดแมนที่มีแค่ท่อนเหล็กก็ไม่อาจต้านแรงของเลื่อยได้ เจสฟันเข้าเอ็นร้อยหวายของฮาร์ดแมนทั้งสองข้างจนทำให้มันล้มลง ทันใดนั้นนายอำเภอฮูเปอร์ก็มาถึงพอดี ฮาร์ดแมนร้องตะโกนให้ฮูเปอร์ช่วยยิงมันด้วยฆ่ามันซะฮูเปอร์ แต่ทว่าฮูเปอร์กลับเลือกที่จะนิ่ง เขายืนดูไอ้สารชั่วฮาร์ดแมนค่อยๆไหลตกลงไปตายในเครื่องบดอัดเพราะจริงๆแล้วฮูเปอร์รู้ดีกว่าใครว่า พวกฮาร์ดแมนนั่นแหละที่อำมหิตกว่า แล้วในฉากสุดท้ายของเรื่องเฮเธอร์ก็ได้กลับมาที่บ้านพร้อมกับเจสเธอสัมผัสได้ถึงความเป็นครอบครัวที่อยู่ในร่างกายอันใหญ่โตนี้เฮเธอร์เปิดซองจดหมายของคุณยายออกมาอ่านเธอหยิบสร้อยคอของตระกูลขึ้นมาใส่และนับจากนี้ไปเธอก็ขอสาบานด้วยชีวิตว่าเธอนั้นจะปกป้องวงตระกูลแล้วตามแก้แค้นไอ้พวกที่ทำกับซอเยอร์ในอดีตให้หมดสิ้นเธอจะไม่ให้พวกมันเหลือรอดแม้แต่ชีวิตเดียว หลายวันต่อมาตาลุงเก็บกับภรรยาของเขาทั้งสองคนที่เลี้ยงดูเฮเธอร์มาตั้งแต่เด็กก็ได้มาเคาะที่ประตูหน้าบ้านแต่สิ่งที่เจอแทนที่จะเป็นลูกสาวที่แสนน่ารักมันกลับกลายเป็นฆาตกรสุดสยองที่พวกเขาทั้งสองคนไม่มีวันลืมเลือนไปเลยตลอดชีวิต เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร นั่นคือคำสอนที่เรามักได้ยินบ่อยๆ แต่ความเป็นจริงแล้ว หากคนที่เรารักถูกพรากไปต่อหน้า มันผู้ใดเป็นคนทำต้องตายสถานเดียว แล้วเรื่องราวของ Texas Chainsaw 3D สิงหาต้องสาปก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ